กับสวัสดีครับผมครับวันนี้พบกับช่องตั้มคอนสวรรค์ครับสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้กันอีกแล้วครับวันนี้เราก็ได้ย้ายต้นไม้จากจังหวัดขอนแก่นนะครับบางส่วนครับที่จะเอามาปลูกไว้ที่จังหวัดชัยภูมิครับ เราก็เตรียมบ่อปูนซีเมนต์ไว้นะครับ หรือเป็นบ่อส้วมของเรานั่นเองครับประมาณ80 เซนครับ80เซนติเมตรสูง50เซนครับสูง50เซนครับเราก็เตรียมไว้ทั้งหมด10บ่อนะครับเราก็จะมี แบล็คโคลอน บอนนาญี่ปุ่นครับแล้วก็ มี ฟาโลครับโมจิโต้ เลมอนลามแล้วก็ ออดิบด่างไล่หินอ่อนนะครับผมครับ แล้วก็หูช้างด่างเหลืองครับเราจะมาลงไว้ที่จังหวัดชัยภูมิกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เราเอาแบล็คโคลอนกับเยลโล่สเปซบอนนาญี่ปุ่นกับเลมอนลาม มาก่อนนะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุปลูกกันนะครับวัสดุปลูกของเราก็จะมี เพอร์ไลท์ครับดินใบก้ามปูครับ ดินหน้าขุยต้นมะขามนะครับแล้วก็แกบครับ แล้วก็ดินหมักใบก้ามปูครับแล้วก็มูลไส้เดือนครับแต่ว่า ตัวแกบของเรานะครับ ตัวแกบของเรานะครับ มันจะเป็นแกบดิบอยู่ครับแกบดิบแกบแบบยังไม่ได้หมักแกบสดนะครับปกติต้องใช้แกบหมักที่เป็นดำๆแล้วหรือว่าแกบที่แบบอยู่ชั้นล่างๆของโรงสีที่มันหมักไว้เป็นสีน้ำตาลนะครับพวกนี้ถ้าแกบสดอย่างเงี้ยมันจะร้อนครับเราก็ รดน้ำบ่อยๆเอานะครับเช้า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 เย็นเช้าเย็นก็ได้เลยนะครับนี่ครับเราก็รดน้ำบ่อยๆเอาสักประมาณเดือนนึงน้องก็จะแกบก็เริ่มจะ ย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยเป็นหายร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับผมครับ ครับวัสดุปลูกของเราก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ผสมไว้แล้วทั้งหมด2บ่อแล้วนะครับ2บ่อ3บ่อตัวนี้ก็เป็นสตาร์เกิลจีนะครับที่สำคัญเลยครับสตาร์เกิลจีครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเพอร์ไลท์ใบก้ามปูหมักแล้วก็แกบดิบนะครับ แล้วก็ดิน หน้าดินของที่ใต้ต้นมะขามนะครับ ผมก็จะไปขุด มานะครับ วัสดุก็ง่ายๆกันนะครับ แต่แกบนี้ ถ้าจะดีนะครับต้องใช้แกบแบบ แกบที่เขาหมักไว้แล้วนะครับ เป็นสีดำสีน้ำตาลแล้วครับถึงจะดีครับ นี่ครับ ถ้าแกบแบบนี้มันจะร้อนนะครับร้อนครับเนี่ย จับดินดูนี่ร้อนร้อนเลยนะครับ อะไรครับคุณแมวครับ นี่นะครับ ผ่อนเสียงผ่อนเสียงนู่นนะเปิดคลิปอย่างนั้นนะผ่อนเสียงนู่น นี่ครับ ตักผสมเข้าไปเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สตาร์กันจีก็โรยๆไปอีกหน่อยครับ หน้าดินกับผสมผมก็ผสมเข้าไปในตัวนี้แล้วครับสตาร์กันจีครับ ดีครับสตาร์กันจีดีมากครับ คือใช้วัสดุเป็นแบบ ผสมน้ำผสม ฉีดน้ำเข้าไปก็ต้นพืชเวลาดูดซึมเข้าไปก็จะ ไล่เพลี้ยไล่แมลง ไล่ศัตรูพืชครับ พวกด้วงพวกอะไรในใต้ดินครับออกหมดครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์ไปอีกบ่อแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาผสมกันต่ออีกครับ ดินนี่ก็ครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูบ่อเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา ตอนเวลาปลูกเดี๋ยวเราจะมาปลูกให้ดูอีกทีนะครับ ครับผมหลังจากที่เราผสมดินกันเรียบร้อยแล้วนะครับผสมดินลงวงบ่อกันเรียบร้อยทั้ง4บ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมารดน้ำนะครับโดยมีพนักงานของเรานะครับพนักงานหญิงของเราครับนะแบบ หัวน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่มครับ เนี่ย รดน้ำลงในวงบ่อของเราให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ตากล้องครับขยับกล้องมาดูดินเราหน่อยครับตากล้องครับ ดูดินของเราหน่อยครับนี่ครับ ดินที่เราผสมไว้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับนี่ครับ ให้ชุ่มนะครับชุ่มชื้นครับ เราจะรดน้ำของเราให้ชุ่มชื้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาน้องของเราลงครับ นี่ครับ ถ้าดินมันไม่เกลื่อนกันนะครับไม่เกลื่อนกันเราก็เกลี่ยดินหน่อยนะครับให้มันเกลื่อนกัน
ตายแล้ว
<laughs> เราก็จะเกลี่ยดินให้มันเกลื่อนกันหน่อยหน่อยนะครับ เกลื่อนกันหรือยังครับเกลื่อนกันแล้วครับ พอมันเกลื่อนกันแล้วนะครับ เราก็จะเอาต้นไม้ของเรามาลงปลูกกันนะครับนี่จะดูได้ว่า ดินนี่โป่งมากๆนะครับสูตรนี้ดินโป่งมากๆแต่ถ้าได้เป็นแกบหมักนี่จะดีมากครับ เพราะว่าแกบตัวนี้มันไม่ใช่แกบหมักครับมันจะทำให้ดินร้อนหน่อยนะครับอาจจะต้นไม้ตายไปได้ครับ ถ้าตายก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่แนะนำนะครับ เราต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นครับรดให้ชื้นไว้ก่อนนะครับ ให้ดินมันจืดนะครับอ๋อให้ดินมันชื้นนะครับ <laughs> ให้ดินมันจืดนะครับ ให้ดินมันจืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ พอมันชื้นๆแล้ว น้ำท่วมๆทุกวงบ่อแล้วนะครับ สังเกตดูเลยครับดินแบบนี้ครับ เวลารดน้ำลงไปเนี่ยน้ำจะหายลงไปเลยนะครับเนี่ยเราก็ไหลออกท่อนี้ไปเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ
พ่อแดง
ท่อนั้นแหละครับ
เนี่ย
นั่นแหละมองนั่นแหละไม่เห็นบ่
มันคืออะไร
โอ้บ่ไหลเองไม่เห็นดีไหลบุญพันออกด้วยนะ
โอ้ มีอะไร
ขามาออกปลาขวดหนึ่งยังไม่ปลาขวดออกกันเนาะ
เลย โอ้
พี่น้ำไหมฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาน้องลงปลูกแล้วนะครับ
ติดวะ
ติดเลย
แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู น้องปลูกกันครับ
ยังไม่ร้อน
นี่ครับ ดินส่วนนี้ดีมากๆครับ ว่าไงครับท่านผอ.ครับ ท่านผอ.มาชมสวนหน่อยครับ ท่านผอ.ครับ
โอ้ครับผม
เป็นยังไงครับ โอ้ครับผมนี่คืออะไรครับ ท่านผอ.
โอโอเคโอเคครับโอเคแปลว่าตกลงครับ
โอเคนี่แปลว่าอะไรครับ ตกลงเหรอครับ
โอเคไม่ใช่โอเคไม่ใช่สอนครับ
ดินจื้นพอยังครับ จื้นไหมครับ
โอ้ดีดีครับดี
ดินจื้นไหมครับ
โอ้หมดไปหลายพันแล้วครับผมเนี่ย
ดินกำลัง
สบายสบายกระเป๋าไป
ชื้นนะครับ
เยอะนะครับ
เดี๋ยวตอนแรกเราก็เอาน้อง แบ็คโคลอนเราลงก่อนนะครับ
เนี่ยมาลงนอหรอ
แมปยกสองกระถางนี้มานั่นไหม
อันนี้อะไรน้อยๆเนี่ย
บอลนาญี่ปุ่น ครับ แม่น สองกระถางนี้แดดตรงนี้มันจะดีนะครับ เราจะเอาแบ็คโคลอนลงปลูกนะครับ ส่วนบอลนาญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ครับ มันไหมครับ มันไหม ใบมันไหมครับที่มันเผือกเยอะๆใบมันไหม เราก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ บอลนาญี่ปุ่นของเราครับ แบบเลมอนล้ำตัวนี้นะแบบกระถางสี่เหลี่ยม บอลนาญี่ปุ่นเราจะเอาลง3ต้นเลยนะครับ ในวงบ่อวงเดียวครับนี่ครับ เราจะเอาลง3ต้นเลยครับเลมอนลามเราจะเอาลงตรงนี้นะครับ เลมอนลามครับ เดี๋ยวบ่อนี้ก็จะเป็นโมจิโต้ฟาโลแล้วก็ โคนาคอฟฟี่ครับแล้วก็มี
แก้วเจโบตัวนี้
ออดิบด่างลายหินอ่อนนะครับ ต่อไปครับอนาคตครับที่จะมาลงไว้ครับ เผื่อได้เก็บเล็มวันละ200-300ครับ
บาทหรือต้น
ดอลลาร์ครับ แก้ว ครับ
เกินไปเองวะนะ
เราก็ทำอย่างนี้แล้วเราก็จะมาเอาน้องลงก่อนนะครับ แบ็คโคลอนของเราครับ ขอโทษที่เกะกะนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะปลูกแบ็คโคลอนของเราก่อนนะครับ นี่ครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ครับ ขั้น ทางที่ดีครับนี่ครับ การปลูกโคโลคาเซียครับพวกนี้ครับ ความรู้นิดนึงครับอาจจะน้อยหรือมากก็ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ โคโลคาเซียครับเราไม่ทำบ่อลึกนะครับเราจะปลูกให้โคนลอยนะครับเพราะว่ามันแตกไหลครับ เราจะทำเป็นโคนลอยครับ ปลูกโคโลคาเซียง่ายๆเลยครับเราจะทำโคนลอยทุกต้นครับ ตังเบิ้งนู้ตังมันกึ่งกลางบ่ตัง
มันมีทอดหอยพร้อม
กึ่งกลางบ่ ครับการที่จะปลูกไม่ให้ชะงักนะครับตัวนี้ผมชำมาลากเดินเต็มทั้งกระถางแล้วนะครับเดินเต็มทะลุกระถางแล้วนะครับ มด แล้วทีนี้ครับ เราจะใช้ดินเก่านะครับดินเก่าเราไม่ต้องไปล้างออกครับบางคนส่วนมากปลูกต้นไม้อาจจะชอบล้างดินเก่าออกแล้วเอาดินเก่าออกครับ
บ่หมดแล้ว
แต่ของเราจะไม่เอาดินเก่าออกนะครับเราจะเอาดินเก่าลงไปเลยนะครับลงไปด้วยเลยครับเพื่อไม่ให้น้องชะงักนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ย ไม่ยังงั้นจัง
นี่ครับ ครับ นี่ครับ เราก็ดินเก่าลงไปปลูกพร้อมกันเลยครับอย่างนี้นะครับน้องจะไม่ชะงักนะครับ น้องจะเจริญเติบโตต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ แบ็คโคลอนของเราครับ พอเรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำอีกทีให้มันจืดๆหน่อยหน่อยนะครับ ตังหยับมากระทางพี่นะตังหยับกล้องมาพี่นะ อ่ะ
ไม่ได้อยากไปทางแดดอ่ะ
ยกมารด อ่ะ
โอ้ขาตังมันไง
กระถางนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกระถางนี้ครับ ก็ทำบ่อลงไปอย่างนี้ครับวัดดูครับ ครึ่งกลางพอ ครับเราก็งัดนี่ครับ ดินเก่าออกนะครับดินเก่าไม่ต้องเอาออกครับนี่รากเดินเต็มกระถางเอาวางลงไปเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นน้องชะงักแน่นอนครับถ้าดินเก่าออกครับสูตรนี้ดีเลยครับ เทคนิคครับอย่าเอาดินเก่าออกครับ ขอร้องอย่างแรงครับ เคยทำมาแล้วครับเรียบร้อยครับกว่าจะตั้งต้นได้อีกทีเป็นเดือนครับเสียเวลาสุดๆครับ เพราะว่าทุกคนที่มาปลูกต้นไม้นะครับหวังผลผลิตแน่นอนครับต้องการผลผลิตอย่างรวดเร็วครับต้องทำอย่างนี้ครับนี่แล้วก็ต้องปลูกสำคัญครับโคโลคาเซียครับทุกอย่างต้องปลูกโคนลอยนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้ครับมันไม่ให้ไข่เหมือนอะโลคาเซียพวกบอนกระดาษพวกนะครับมันแตกต้นแตกไหลครับต้องปลูกโคนลอยนะครับ เชื่อผมครับผมเรียนมากพอครับสมัยเรียนประถมครับสรนก็ได้เรียนครับวิชากพอก็เรียนครับ ครับ นี่ครับ กึ่งกลางแล้วนะครับ ลงปลูกเสร็จก็ เกลี่ยดินหน่อยนะครับให้มันเกึ่งๆกันครับ เกึ่งแล้วก็รดน้ำให้มันจืดๆนะครับ ครับผม ต่อมาครับบอนนาญี่ปุ่นของเราครับ Yellow Splash ครับ Yellow Splash ก็ วิธีการเดิมเลยครับ ปลูกให้โคนลอยเหมือนเดิมครับนี่ครับ ต้นนี้ก็มีไหลหนึ่งไหลแล้วก็แทงตั้งต้นขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับ ครับ ท่านผอ.ก็มาคุมงานเองเลยครับวันนี้ครับ
<coughs> ทำให้ดีๆนะ
ครับผมครับ นี่ครับ พอหลุมขุดได้เกึ่งๆแล้วก็เตรียมตัวเอาน้องลงครับ ดินก็เหมือนเดิมครับใช้ดินเก่าครับ ดินเก่าลงไปเลยครับ นี่ครับ ดินเก่าครับ บอนนาญี่ปุ่นเราก็ปลูกตรงนี้เป็น3ต้นแม่เลยครับ ต้นแม่3ต้นนะครับ ตรงนี้ของเราใช้ต้นแม่3ต้นนะครับ โอ้บาดเลียดออก อันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะครับลองดูครับต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นเล็กต้นจิ๋วนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเล็กต้นจิ๋วครับ แมบกล้องเห็นมันนะแมบ
เห็น จะไม่เห็นหัวเจ้า
นี่ครับ ฮะ
จะไม่เห็นหัวเจ้า
แม่นบ่
แม่นเห็นแต่มือเจ้าแล้วก็
โอ้
ดอกไม้
แฟนคลับสิได้เห็นความหล่อด้วยเหรอ
เอาคันเงยกล้องขึ้นมันกับ
ดินเก่าเหมือนเดิมครับดินเก่าเหมือนเดิมครับนี่ครับดินเก่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดินใหม่กบๆไว้นิดนึงครับ นี่ครับ แล้วก็ต้นกระถางใหญ่นะครับจะทำยากหน่อยนะครับทีนี้ครับ กระถางใหญ่ก็กึ่งกลางเลยนะครับ สำคัญเลยครับดินเก่าต้องให้อยู่นะครับ ดินเก่าต้องให้อยู่ครับดินเก่าอึ๊บ พอจับไปได้ไหมนะ ใส่ละต้นมันนะ
จะไม่เอาใส่ทั้งหมดเลย
พอเคลียร์ เทดินอะไรนี้ลงไม้ดูเนี่ยในกระถางลงไม้ดู อีก
เห็นไหม
เตี้ยพดว่ะ อ๋อ พอซ้ำนี่แหละ โอเค โอเคพอ
แซ่บบ่ บิวแซ่บบ่
เดี๋ยวพี่
ครับผมเรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่ครับ เรียบร้อยดี เอาเดี๋ยวรีบมันไลน์ไปก่อน อู้ อันนี้ก็คือการตกแต่งให้ สวยงามหน่อยนะครับหน้าดินครับ ดูแล้วให้ดูดีมีสกุลครับ ตัง กล้องหันเบื้องไงจังหวัด ทำให้หน้าดินมีสกุลหน่อยนะครับ โอเค ว้ายตะเข็บฉีขาว้ายว้ายตัวเป็นไงเลยเฮ้ยตัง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 กูไม่ได้ตัง ฉีเข็บว้าย
ว่าตอนนี้เราเจอตะขาบ
ยังตัวเป็นไงเลย
อยู่มันอยู่ไหนอ่ะ
ใส่ละ ไปที่ไหนละ
โอ้ยเมื่อกี้เราเจอตะขาบ ไปไหนแล้ว
เหลือต้นสุดท้ายแล้วครับเลมอนลามครับ
ขุดออกกว้างๆเลยมันนะ
โอ้ปวดบางเอว ผู้จัดการสวนบอกว่าขุดออกกว้างๆนะครับ ไม่ใช่กว้างๆนะครับกว้างๆครับ
เออข้างหลัง
กว้างๆก็กว้างๆครับ
เอาต้นนั้นมีใส่อีก
บ่ต้นเดียวนี่แหละ
นะ
ต้นเดียวนี่แหละพอละ
เห็นบ่
แมน
ต้นนั้นเสียไว้ นั่นสิ
แบบกล้องเห็นบ่
เห็น
เห็นอันนี้น้ำบ่เห็นดินน้ำบ่
เห็นแล้วก็เห็นข้างหลังอีกต่างหาก
แจ๋ว
เอาออกทั้งเบิดเลย เออ
พอ ครับจังหวัดอ่ะ
ครับตัวไหน
ครับดินนี่แหละ
เอา
ยกอันนี้ออกให้ตั้มก็ได้
เบิ้งเดี๋ยวพอยกพอตังออกให้
ยกกระถางออก ยกกระถางออก
โอเคอู้ลากเยอะเลย ป๊าด ต้นนี้ไหม
ใหญ่จัด
ลากเต็มเลยวะ ลากเดินเต็มเลย อ๋อเอียงไปทั้งคุณดำ มันเอียงเลย
มันรันเกะเลยต้นมันหักเลย ใส่ทำไมคำมันนะ
ต้นขึ้นเนี่ย พี่เปียง เอาลงข้างล่าง เอาก้นต้นไปครับ ต้นเนี่ยที่เอานั่นไป
เดี๋ยว ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ อย่าเพิ่ง กดข้ามโฆษณานะครับช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ครับ ก็ต้องอาศัยพึ่งโฆษณานี่แหละครับ นี่ครับ ก็รดน้ำน้องให้ชุ่มชื้นก่อนนะครับ ให้ดินชื้นๆก่อนนะครับ
ไอเนี่ยมันมืด อยู่เนี่ยมันมืด
ยกกล้องออกไปพุทธนะ
ตั้มมาบังอ่ะ พี่ตั้มบัง
บังเดี๋ยว
พี่สงกรานต์อยู่ข้างใน ไปกัน เล่นบอลเอาเถอะนะ แต่พี่ก่อนจะอาบน้ำนานมากเลยนะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็ สำคัญครับอย่าลืมครับสตาร์เกิลจีนะครับ โรยอีกรอบครับเดี๋ยวฟ้าพ่อมันสิหดอีกรอบด้วย นี่นะครับ ต้องเข้าแล้วนะครับสตาร์เกิลจีครับ มีทุกคลิปครับ นะพ่ออีกรอบ สตาร์เกิลจีโรยแล้วก็หด น้ำให้ชุ่มอีกรอบนะครับ
ป้องกันอะไร
ป้องกันแมลงครับแมลงแมงพวกด้วงพวก เพี้ยอะไรไฟแดงอะไรครับ ที่บางทีก็ด้วงที่อยู่ใต้ดินที่มากับดินนะครับ อาจจะเกิดมาแล้วก็มากินหัวของต้น Colocasia ที่อยู่ด้านล่างด้วยครับ
เอาเวลาใส่ต้องใส่
อะไรก็
อันนั้นแหละ
อ๋อใส่พอหยุ่มหยุ่มมือครับ พอเจาะครับใส่พอเจาะ
แล้วก็เสร็จแล้วต้องใส่ใช่ไหม
ก็ นานๆใส่ทีครับ แต่เห็นผลได้ดีมากครับ ที่ใช้อยู่ที่ขอนแก่นนี้ดีมากครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดปิดคลิปได้เลยตัง ครับผมครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์หรืออาจจะเป็นคลิปที่ฮาๆก็อาจจะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนดูดิกดตรงไหนครับตรงนี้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 นะครับใครที่เข้าไม่มาดูแล้วถ้าไม่กด Subscribe ขอให้ชาตินี้ไม่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือรางวัลใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าใครกด Subscribe แล้วกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ถ้าได้เข้ามาดูแล้วขอให้ ถูกมีโอกาสถูกหวยรางวัลที่1หรือรางวัลใหญ่ๆ ภายในชีวิตนี้นะครับผมครับภายในปีนี้นะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ฮาๆไปนิดนึงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับผม <laughs> ครับขอบคุณครับผมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ